ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมรถไฟที่มีหน้าตาแปลกๆแหมอย่างกับเอเลี่ยนเนี่ยนะฮะ หน้าตาของรถไฟคันนี้นะครับ มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนรถไฟทั่วไป นะนั่นเป็นเพราะว่า เจ้ารถคันนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีภารกิจในการขนส่งผู้โดยสาร หรือการขนส่งสินค้าแต่อย่างใดนะฮะแต่รถคันนี้นะครับเป็นรถไฟที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาเพื่อใช้ในภารกิจพิเศษ ภารกิจที่ว่านั่นก็คือเป็นภารกิจ เสมือนผู้ปิดทองหลังพระเป็นรถทดสอบเขตโครงสร้าง นะฮะ เขตโครงสร้างของรถไฟนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่อยู่บริเวณระหว่างตัวรถไฟกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ นั่นเอง ป้องกันไม่ให้มีอะไรก็ตามที่ปลูกสร้างล้ำเข้ามาในเขตทางรถไฟ หรือว่า สิ่งใดๆที่อยู่บนรถไฟเนี่ยไม่ล้ำออกไป จนถึงเขตโครงสร้างนะฮะ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้ รถไฟเนี่ยนะครับในขณะที่วิ่งไปเนี่ยไปชนหรือไปปะทะหรือไปเกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างข้างทาง ดังนั้นนะฮะการ ก่อสร้างเส้นทางรถไฟ หรือว่าการนำ รถไฟรุ่นใหม่เข้ามาใช้การ หรือว่าการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่อยู่บริเวณข้างทางรถไฟ ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ทุกๆ ครั้งจะต้องมีการ วัดเขตโครงสร้างกันก่อน นะโดยจะนำเจ้ารถทดสอบเขตโครงสร้างคันนี้แหละ นะออกมา วิ่งเพื่อทดสอบระยะความห่าง ของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ข้างทางรถไฟ และวัดขนาดของตัวรถไฟที่ยื่นออกไปหาสิ่งปลูกสร้างต่างๆ นั่นเอง เราจึงจะเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะจะมีแผ่นเหล็กที่ถูกติดตั้งอยู่ ตามโครงรถ โครงที่มีลักษณะตามเขตโครงสร้างที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ นะจะมีแผ่นเหล็กจำนวนมากนะฮะ มีทั้งสีขาวและสีเหลือง สีเหลืองนั่นก็คือเป็น เขตโครงสร้าง ส่วนสีขาวนั่นก็เป็นเขตบรรทุก นะครับ เพื่อ รู้ว่าสิ่งใดที่บรรทุกอยู่บนรถไฟเนี่ยจะต้องไม่ล้ำแผ่นสีขาวออกไป ซึ่งจะสั้นกว่าแผ่นสีเหลืองนี่เป็นเขตโครงสร้าง ซึ่งเป็นระยะสูงสุดนะครับเขตโครงสร้างก็คือสิ่งที่ปลูกสร้าง จะต้องไม่ล้ำเข้ามาหารถไฟ เขตบรรทุกก็คือสิ่งที่อยู่บนรถไฟ จะต้องไม่ล้ำออกจากเขตบรรทุกออกไป ดังนั้นเขตบรรทุกกับเขตโครงสร้างก็จะมีระยะปลอดภัย นะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้ สิ่งที่อยู่ด้านในออกไปข้างนอกและสิ่งที่อยู่ข้างนอกเข้ามาข้างใน นะฮะเป็นเหมือน safe zone ดีๆนั่นเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับถูกนำมาใช้ นะครับวันนี้ที่สถานีรถไฟนครราชสีมา เราจะเห็น เจ้ารถ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นรถที่ แปลกประหลาดดีเหมือนกันหลายคนมาดูโอ้เหมือนรถไฟอะไรก็ไม่รู้นะ โล่งๆนะฮะและนี่ก็คือรถไฟทดสอบเขตโครงสร้างนะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Sweet Southern small town summertime. Sweet Southern small town summertime.